คนไทยฝากถึงเขมรและเหล่าอินฟูปากดีทั้งหลายของเขมร มารับแรงงานเขมรกลับบ้านด่วนครับทุกคน เนื่องจากครม.ไม่อนุมัติ ให้ต่อใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานเขมรอีกแล้วครับทุกคน เดือดร้อนหนักแล้วครับคราวนี้ที่สำคัญมีผลต่อนายจ้างหากใครก็ตามที่จ้างงานแรงงานเขมรที่ไม่ได้ต่อใบอนุญาตทำงานผิดกฎหมายอาจจะมีโทษถึงติดคุกนะครับปรับสูงลิ่วนะครับทุกคนเรื่องราวเป็นยังไงนั้นลองไปฟังดูก่อนครับทุกคน
ข่าวดีข่าวด่วนแรงงานเขมรได้กลับบ้านแล้วนะบอยอย่าลืมรับพี่น้องกันด้วยครม.ไม่อนุมัติในการต่อสัญญาการทำงานนะครับจากนี้ไปนายจ้างคนไหนจ้างงานก็จะถูกปรับกันที่ศาลนะครับและติดคุกด้วยนะปรับ 200,000 นะครับ
สัญชาติกัมพูชาต่อใบอนุญาตทำงานได้ไหม
ยังไม่ได้นะคะ ปีนี้จะรับแค่ลาว เวียดนาม แล้วก็เมียนมาเท่านั้นเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาครบ 4 ปีตามเงื่อนไขของ MOU แล้วนายจ้างจะต้องทำการวางแผน
ใช่ค่ะ
ในการใช้แรงงานใหม่แล้วนะครับรัฐบาลไม่ได้เปิดให้กัมพูชาในการต่อใบอนุญาตทำงานขึ้นทะเบียนใหม่
ขึ้นทะเบียน ใช่ค่ะ
รวมทั้งทำ MOU
ใช่ค่ะ
เนาะ นะครับก็ต้องวางแผนปรับตัวนะฮะ
เอาละครับโอ้โห อย่างอื่นไม่ว่านะครับทุกคน ตอนนี้มีผลต่อนายจ้างปรับ 200,000 อาจติดคุกด้วยโอ้โหทุกคนอย่างนี้แล้วใครจะกล้าเสี่ยงนะครับทุกคน ความเดือดร้อนตกที่ใครครับแรงงานเขมรล้วนๆเราแรงงานเขมรที่ มุดหัวอยู่ที่แบบว่าอยู่แบบผิดกฎหมายแบบเถื่อนนี่ที่รอวันจะได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยนั้น หมดสิทธิ์เรียบร้อยครับเพราะ นายจ้างก็ไม่กล้าจ้าง ต้องหอบสังขารกลับบ้านด่วนแล้วครับไปหาไอ้บอยนะครับทุกคน เมื่อ เรา อินฟูเขมรและก็นักข่าวต่างๆของเขมรได้เห็นข่าวนี้นะครับ เสียงอ่อยนะครับทุกคนลองมาดูคนนี้ดูนะเขมรคนนี้ดู
បាទសូមគោរពនិងជម្រាបសួរបងប្អូនពលករដែលកំពុងតែធ្វើការនៅប្រទេសថៃបាទជាពិសេសពលករកម្ពុជាយើងហើយបងប្អូនពេលនេះច្បាស់ការហើយក្រសួងការងារថៃបានប្រកាសចេញមកហើយបាទគណៈរដ្ឋមន្ត្រីរបស់គេបាទបានប្រតឲ្យរេងងានតាំងដាវបាទដែលមាន3សញ្ជាតិបាទមានឡាវមានភូមានិងវៀតណាមបាទលើកលែងតែកម្ពុជាយើងទេគេមិនអនុញ្ញាតឲ្យតនឹងធ្វើការនឹងស្នាក់នៅប្រទេសថៃទៀតទេបាទគេនឹងធ្វើការបណ្ដេញបាទអូនត្រៀមលក្ខណៈនឹងត្រឡប់មកកម្ពុជាយើងវិញបាទបាទខ្ញុំក៏សូមចូលរួមបាទសោកស្ដាយដែរបាទដោយសារតែបញ្ហាព្រំដែនរវាងកម្ពុជាថៃឲ្យប៉ះពាល់ដល់ការងារបងប្អូនមួយចំនួនបាទដែលកំពុងតែធ្វើការនៅប្រទេសថៃបាទ។
นี่แหละครับผมเห็นถึงผลกระทบหรือยังความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นกับแรงงานเขมรนับล้านคนหรือยังครับวันนี้เสียงอ่อยเสียงเปลี่ยนนะครับไม่เหมือนวันก่อนนะฮะ เพราะว่ารู้เลยว่าพวกเขานั้นไม่ต่อใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานของเราแล้วนะเขาต่อให้เฉพาะ เมียนมาลาวแล้วก็เวียดนามนะไร้เงากัมพูชานะครับ เพราะนั้นรู้แล้วใช่ไหมว่าผลกระทบคืออะไร เนี่ยไม่ต้องบอกว่ามันก็เกิดจากปัญหาชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นแหละมันส่วนหนึ่งครับอีกส่วนก็คือเพราะปากของพวกคุณทั้งหลายนะฮะที่ไม่ยอมรับความจริงไม่รู้จักสงบเสงี่ยมและให้เกียรติคนอื่น ซึ่งที่จริงแล้วไทยคือนายจ้างนะครับ เขมรคือลูกจ้างซึ่งทางเลือกนั้นนายจ้างย่อมมีมากกว่าเสมอนะครับการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับนายจ้างไม่ใช่ลูกจ้างนะครับลูกจ้างเป็นแค่ส่วนหนึ่ง เห็นข่าวนี้หรือเปล่า ที่ประเทศไทยขนาดแรงงานไทยแท้ๆนะฮะ บริษัทอะไรนะไดกินเลิกจ้าง พนักงานทั้งบริษัทอ่ะคิดดูนะในเมื่อเขาเป็นนายจ้างนี้ยอมรับว่า สิทธิต่างๆมีมากกว่าทางเลือกมีมากกว่า นะครับคือเจ้าของเงินเพราะฉะนั้นแค่แรงงานต่างด้าว คุณจะต้องปากดีไปทำไม นะ ทำไมไม่หัดยอมรับความจริงและที่สำคัญนะเมื่ออะไรก็ตาม ที่มีผลถึงนายจ้างนะครับ ผลค่อนข้างหนักและก็แรงฮะโทษหนักและก็แรง ติดคุกปรับ 200,000 ใครจะทำต่อหัวนะครับ เพราะฉะนั้นแรงงานเขมรหมดสิทธิ์จริงๆนะฮะ ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอเคนะเพราะมันก็ไม่แรงมากใช่ไหม ก็ยังพอหลบๆซ่อนๆตอนนี้นายจ้างไม่กล้าเสี่ยงด้วยนะฮะ ไม่กล้าเสี่ยงด้วย มันก็เลยหนักหนาสาหัสสำหรับแรงงานเขมร ตอนหมอแจ๊บทำคลิปไปหลายคลิปนะคนเขมรยังบอกว่าเป็นคอนเทนต์นะฮะ แรงงานลาวนี่ไม่มีศักยภาพสู้แรงงานเขมรไม่ได้ก็เลยทำคอนเทนต์แบบว่า ให้ร้ายแรงงานเขมรไม่ใช่เรื่องจริงประมาณว่าวันเนี้ย คนที่ยืนยันนะฮะคนหนึ่งก็เป็นอินฟูที่มีความรู้อีก คนหนึ่งก็เป็นบริษัท ทำเกี่ยวกับเรื่องแรงงานโดยเฉพาะกลุ่มขึ้นทะเบียนแรงงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น MOU หรือว่าทำงานไทยอะไรก็ตามนะบริษัทเหล่านี้เขาจะเป็นผู้ ดูแลนะฮะ คืออย่างพวกเราเป็นต่างด้าวจะทำกันเองได้ไหม ทำได้แต่มันยากมากครับขั้นตอนยากมากเพราะเราไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐาน เรื่องเอกสารเพราะฉะนั้นบริษัทก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆครับเพราะว่ามันส่วนต่างไม่มากฮะ ถ้าวัดกับค่าเสียเวลาเราแล้วนี่จ้างยังไงก็คุ้มกว่าเพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ก็เยอะในประเทศไทยและบริษัทเหล่านี้เขาจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานเป็นอย่างดีเอกสารกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับต่างด้าวจะรู้หมดเลย ก็เลยออกมาประกาศชัดเจนว่าวันนี้นายจ้างต้องหาทางเลือกแล้วนะครับต้องวางแผนทางเลือกแล้วว่าเอาแรงงานจากชาติไหนมาแทนนะครับจากไทยเองจาก ลาวจากเวียดนามจาก พม่าหรือเปล่านะครับหรือจากชาติไหนก็ต้องวางแผนเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์จ้างแรงงานเขมรต่อและครม.ไม่อนุญาตไม่อนุมัติถ้าจ้างคุณก็มีโทษเมื่อไรก็ตามพอถึงนายจ้างปุ๊บแน่นอนนะฮะ คนไทยก็คงจะไปเสี่ยงจ้างแรงงานเขมรถึงต้องมารอคนนึงปรับตั้ง 200,000 โอ้โหติดคุกด้วยต้องเสียเวลาทำไม แรงงานชาติอื่นก็มีนะครับ แรงงานเขมรอาจจะบอกว่าแรงงานเขมรนี่คือคุณภาพแล้ว อย่างพม่านี่ก็ไม่ธรรมดานะถามว่าอย่างลาวนี่ มันก็อาจจะมีบางคนนะ แต่ส่วนมากก็สู้เหมือนกันครับทุกคน เนาะ แต่ยังไง นายจ้างไทยเองก็ต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้องและก็มีผลดีต่อประเทศชาติ ไม่มีทางเขาจะเลือกสิ่งที่ผิดอย่างเขมรแล้วมีผลกระทบต่อชาติบ้านเมืองนะครับคนไทยที่สุดแล้วก็ต้องสามัคคีเป็นชาติเป็นปึกแผ่นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยฝากให้แรงงานเขมรนะครับ ก็ ทำใจ นะวางแผนว่าจะทำยังไงจะไปเก็บผักหักหน่อไม้กินที่บ้านเกิดหรือว่า จะหาประเทศที่3หรือประเทศไหนล่ะ นะครับก็ต้องวางแผนและจากนี้เป็นต้นไปอันนี้ไม่ได้แบบว่ามาสมหน้านะแต่ถ้าผมอยากสมหน้าคนที่แบบว่า ปากดีอย่างอินฟูทั้งหลายเนี่ยที่อวดเก่งเนี่ยที่บอกแรงที่เขมรก็ค่าแรงพอๆกับประเทศไทยแล้วก็ที่บอกว่าไม่มีประเทศไทยเราก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็ไอ้กลุ่มแรงงานที่กลับบ้านไปแล้วบอกว่าถ้าไทยไม่มีแรงงานเขมรก็ เจ๊งแน่นอนประเทศนี้ล้มละลายก็จะฝากถึงกลุ่มนั้นอยากย้ำกลุ่มนั้นแหละเห็นหรือยังว่าวันนี้คนไทยเขาทำจริงนะครับเขาตอบโต้ตอบสนองกับไอ้คำพูดคำจาของคนเขมรนั่นแหละ นะครับ เรื่องปัญหาชายแดนมันก็มีส่วนนะครับส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ๆเลยผมบอกเลยนะว่าเรื่องที่ปากดีปากพร่อยทั้งไอ้ผู้นำสูงสุดของประเทศเขมรนั่นแหละ แล้วก็เหล่าแรงงานเขมรที่กลับไปแล้วนี่มา อวดสรรพคุณตัวเอง นะครับรวมถึงเหล่าอินฟูนะครับที่พยายาม พูด อวดแล้วก็ข่มประเทศไทยนะครับข่มความรู้สึกคนไทยจนทำให้ คนไทยนั้น ไม่โอเคไม่พอใจและก็สะท้อนปัญหานี้ถึงรัฐบาลแน่นอนฮะพอรัฐบาลรับฟังปัญหาทุกเรื่องมันเกิดขึ้นมามันเป็นยังไง มันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนใช่ไหม พร้อมจัดการทันทีฮะ วันนี้ก็เลย รับเต็มๆแรงงานเขมรร้องไห้เข่าทรุดกลับบ้านไปนะครับไปหาไอ้บอยไอ้ผาเหล่าอินฟูต่างๆนะฮะที่ปากดีทั้งหมดนะครับให้เขาไปช่วยนะครับผมคลิปโอนี้ก็ผมฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ครับทุกคนลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม